ก็เจออยู่ใน
ในใน YouTube เหรอ
ในไลน์ผมพี่ก็เจอ
อ้าว
ก็คุยกันอยู่
อ้าว จริงป่ะเนี่ยตายแล้วอ๋อก็ตัวจริงหลอกกว่าในในรูปอ่ะ งงเลย
ว่าไปเรื่อย
อ้าวสุคุณเนี่ยเหรอ ตายแล้ว เราก็ไม่รู้ว่าคนก็พี่ว่าเอ๊ะ
วัสดะเหรอ
ทำไมไม่
จ้าสบู่วัสดะที่ยายใช้อยู่เบิ้งแน่เนี่ยสวยมะ
ทำไมเขาไม่ได้
เหรอ
อ้าวแล้วทำไมไม่ทักพี่ล่ะ
ฮะ
พี่ก็งง
คุณอิสระนะตลอดผิดอย่างเดียวคือ
นี่ไง
ล้านหังล้านมีล้านเป็นเศรษฐี
ไม่เจอกันใน เจอกันในไลน์
เดี๋ยวกันสิ
ถ้าอยากหอมแก้มยายกินแก้มยายกินอันนี้เด้อ นึกเอา นะคะเป็นพรีเซนเตอร์
นี่คนกำลังตื่นมาใหม่ๆเนี่ยนะเนี่ย
ว้าเอาแบบนี้แหละ จู่โจมนี่แหละ มันถึงจะอลังการงานสร้าง
แล้วทำไมมันต้องกลมด้วยครับ
อ้าว
อ๋อ เพื่อจับอย่างนี้ใช่ไหม
เอาค่ะ
อย่าเอาน้ำไปใส่นะคะ
สบู่ดำไข่มุก
อย่าให้มันอย่าอย่าให้มันชุ่มน้ำมาก
สบู่ไข่มุกดำ
เดี๋ยวมันน้ำ
เอาเหรอ
พอแล้วอันนั้นเหลือแล้วนะ
จ้ะเอาพอแล้วพอแล้วนะอื้อหือ
โอ้ย มันจะตกลงไปได้เอาจะเอากระดาษ
เอาไม่บอกแล้ว
เราเอามือมา
เอาจัดการรูป
ขอบคุณค่ะ
หอมไหม โอ้โห
ครับ
สุดยอดอ๋อหอ
อันนี้ฟอกด้วยสบู่วัสดะนะคะ
หานี่แล้วเนาะผู้สาวสิตึม
อันนี้เราคงเราน้องๆคงจะรู้จักกันนะคะ
สบู่ดำ
ที่เขาชอบแซวทุกช่องนะคะ
สบู่ไข่มุกดำวัดดะค่ะ ตอนนี้คุณอิสระก็เป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ พรีเซนเตอร์นะคะ
คุณอิสระนี่ช่องอิสระเลยเหรอคะ
อ่าอิสระโดนสาวรุม
ใช่ครับ
สวัสดี หอมไหม เศร้าและคือบททิ้งไว้วะ
เอ้าแล้วทำไมไม่บอกอ่ะวิธีการใช้ผมไม่รู้เรื่องเลย
โอ้เอาอีกเอาอีกอีก
เอาเอาเอา
อีก
เอาอีกทีนึงก็ได้ค่ะที่มันเปียกอยู่ในนี้เอาให้มันแห้งเอาเอามือให้
ทิ้ง
เอาเหรอ
อ่า
แล้วกระดาษชู่ๆห่อเลย
อ่าแล้วเดี๋ยวกระดาษทิชชู่ห่อเดี๋ยวมันจะแฉะไปเออ
อ๋อ
เออ เอาทิ้งไว้จาก
น้องพลอยแกะหน่อยสิคะลูก
นาทีหอมไหมคุณอิสระ
หอม
นี่ อันนั้นละแก้มยาย
สมมุติว่าสมมุติว่าถ้าเราไม่รีบร้อน ไม่รีบร้อนอะไรเราก็แช่ไว้
กินแก้มยายก็แบบนั้นละเจ้านึกเอาเด้อ
แล้วเหรอ
จ้า
ถ้ามันเหลือเหลือก็ทาคอเคออะไรไปก็ได้ค่ะ
ไม่ต้อง
อ๋อ
เสียดาย
ทาเพราะเขาไม่ได้อาบน้ำจะบ้าปะเนี่ย
อาบแล้วอาบแต่เช้าแล้ว
เป็นไหมตอนนี้ไหม
ไม่ไม่เราพี่หมายถึงว่าเวลาอื่น
อ่า
อ๋อสวัสดีค่ะ คุณป้าจำลองจ้าเขาเรียกยายนะคะเขาไม่เรียกป้าค่ะ วันนี้ไม่เหมือนวันวานอืมเอาอันนั้นเปิดบ่ได้ติ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปเอาน้ำก่อนแป๊บนึง มันไม่มีมีนิดนึง
ว้าว
นะขอโทษขอเอา
มาสร้างว่าจัง
อ่าอ่า
น้ำหน่อย
สันแท้นะแม่จันหอม
อ่าอ่า
สวัสดีค่ะ ลุมคุณอิสระค่ะ คุณอิสระใครว่าคุณอิสระไม่หล่อยายนี่หล่อในสายตายาย
ฮะ
คุณปนไซนะยังไม่สู้คุณอิสระเลย
เขา ไม่ เขาหลอกกว่าในตัวตัวในในนั้นไง
เอา
เราก็จำไม่ได้
อย่าไปว่าอย่างนั้น
ว่าโลดเอ็ดหยังคอยสิว่าคอยบริยานคุณ
ล้างออกเลยนะล้างออกเลยนะ
ล้างเลยค่ะล้างเลย
อ่า คอยบริยานคุณปนไซหายเด้เด้นี่คำมันเรื่องจริงเนาะอ้าวโชว์เลยยาย โชว์เลยสบู่ไข่มุกดำเอามาเบิ่ง ให้ FC เบิ่งก้อน
เฮ้ย รอเลย
นะค้างนะค้างเสร็จออกนะค้าง เอออือหือคุม คุมค่ะ คุม คุมสูงชนค่ะ
คุณยายคุณจันหอมมาทักยายเหรอ
ทัก
บอกว่าอยู่อยู่อยู่ที่ไหนถามว่าอยู่ที่ไหน
ก็สร้างมันเถอะ
บอกว่าพี่ติ๋วจะ
เรียบร้อยยัง
เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เก็บสบู่ด้วย
เอาเหรอ
อืม
เก็บสบู่แบบ
หรือไม่เก็บก็ปะไว่าหันแหละเพราะเจ้าอาบน้ำที่ไหน
เก็บสบู่แบบที่เขาไอ้นั่นแล้วเหรอ
ไม่เจ้าเจ้าเจ้า
อาบน้ำที่นี่แหละอาบน้ำที่ไหนใช่แล้ว
เจ้านอนนี่ แล้วเจ้าก็เอาวางไว้นี่แหละ ค่อยยกให้เจ้าแล้วอะนะ
อ๋อ ขอบคุณครับ
ให้เป็นพรีเซนเตอร์ขายดีด้วยนะ
อ๋อ
นะพี่จิว
จริงป่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
อ๋อ
ตาทาเอามาให้แล้ว
แล้วหนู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 เอาเอามาให้ป้าลูกเอามาให้ป้าลูกเขาไม่เจอคุณจันหอมไงก็จะเอาจะเอาไม้ตาก็เลยเอานี้มาให้ก่อน
ของยายนั่นละไซโรดไม้ยายอันนั้นน่ะแล้วมาทำให้มา เอามา แล้วจะไปยงทำไมวะ
ถ่ายอยู่ไง
โอ้ก็นี่ไงพี่ นี่รอแท้
กลัวจะหัวหูขาดไป
ถ่ายเป็นใช่ไหม
อืม
นิ่มดีนะ
นิ่มไหมคะอ่า
นิ่มไหม
อ่าฮะ
อ่าเนี่ย
รู้สึกหน้านิ่ม
นิ่มแล้วมันมันสะมันสะอาด
เอานี่จับ
เพิ่งเพิ่งจะตื่นมาใหม่ๆ
สะอ้านดีไง
นอนเมื่อคืนเมื่อคืนนอนดึก
ฮะ ไหนดูดิ คือกินเลยวะ
เพิ่งตื่นมาใหม่ๆเมื่อคืนนอนดึก
ไปบัดนี้
เลยง่วงนอน
อ่ะ โอเค.